สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการถอดแรมนะครับเมื่อวานผมทำเน่าไปหน่อยก็เลยไม่ได้ลง YouTube ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงไหมครับ แกะออกมาเลยครับ อันดับแรกให้แกะน็อตออกมาก่อน นี่ครับน็อตตัวที่หนึ่ง
ถ้าตัวไปอยู่ข้างนอกนั่น
นี่คือน็อตตัวที่สอง แกะออกมาเลยครับ ไม่ต้องกลัวพัง แกะแบบนี้ แกะยากมาก ได้แล้วครับ นี่ข้างในของใบเดี๋ยวดิข้างในของเมมบอร์ด เฉพาะที่ใส่แรมกับที่ ซี พี ยู อยู่นะครับ กับ อาร์ ที อี Wireless นะครับ วิธีแกะก็คือง่ายสมมติคนที่แกะไม่เป็นนะครับ ให้เอามือของเรานี่ นิ้วโป้งหรือนิ้วอะไรก็ได้นะครับ เอานิ้วโป้งนี่ ไม่งั้นก็เอานิ้วชี้ก็ได้ นิ้วชี้แกะออก อันนี้เป็นสล็อต ผมมีสล็อตเดียวนะครับ นี่แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็ดึงออก นี่คือหน้าตาของแรม แรมตัวนี้ชื่อว่า BlackBerry นะครับ ดี ดี อาร์ สอง กิกะไบต์ นะครับ อันนี้เป็นของที่ครูอ้นซื้อให้นะครับ ที่ผมฝากครูอ้นซื้อ
ว่าเงินหลายก็ดอก
ตอนแรก อันนี้นี่มันเป็น ตัวเมมบอร์ดของ svoa อย่างโหดอย่างอย่างไม่ดีนะครับ แล้วก็วิธีใส่ก็เอาแรมเอาแรมตัวเดิมนี่หรือว่าใครจะซื้อแรมมาใหม่ เราต้องดู ดี ดี อาร์ ด้วยนะครับ ให้เอาเสียบเข้าไปเหมือนเดิม
หายดาว
ดูตามสล็อตมันนะครับ ดูตรงสล็อตมัน สมมุติใครมีสองสล็อตก็ใส่สล็อต ข้างข้างล่างก่อนนะครับ ถ้าใส่สล็อตข้างบนข้างล่างมันจะใส่ไม่ได้ครับ อันนี้ผมลองเอาเครื่องอากาศมาทำให้ดูก่อน เพราะเครื่องใหม่กำลังจะได้ ก็กดลงไป เห็นไหมครับ มันก็จะยึดติดกัน เราเก็บน็อตก่อนนะมันหล่น เราก็ลองเปิดเครื่องกันดูเลยนะครับ เราต้องทำแบบนี้ก่อน ถ้าไม่งั้นนะมันจะอะไร พัดลมมันจะ มันเผื่อมันเปิดเครื่องไม่ได้นี่ ดูก่อนนะครับ ได้อยู่ครับ เห็นไหมครับ ก็เริ่มเปิดเครื่องเดี๋ยว มาต่อจากตอนเดิมก่อนนะครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
โอ้ยนางกินข้าวไปได้
เมื่อเสร็จแล้วก็เอาไอ้ตัวปิดฝาปิดมันนี่มาปิดเลยครับ ก็คงจะปิดอยู่หรอกเป็นออกมา
ไม่ได้เจ็บ โอ้ยเจ็บหันเจ็บมือเลย
มาลองเปิดกันดูเลยนะครับ ปัก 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 นี่ ที่เสียบแบบ
บอกขึ้นมันทำ ก่อน
ดูนะครับ ก็จะเปิดเครื่องตามปกติของ
หาเงินที่ไหน
notebook นะครับ
ขายใหญ่
เปิดช้ามากนะครับเครื่องผม เพราะมันกาก อันนี้ Windows เซเว่น Ultimate นะครับ ของ สามสิบสอง บิตนะครับ แรมแค่สอง จี บี ต้องใช้ สามสิบสอง บิตนะครับรูปหน้าหน้าตาของ Windows
กระดูก
เช็คเลยดูนะครับ วิธีเช็ค สอนวิธีเช็คด้วยดีกว่า ให้เข้าให้มาตรงนี้ ดูตรงคำว่าคอมพิวเตอร์คลิกคลิกขวา คลิกตรง Property นะครับ
สูงมากพอกินเลย
รอครับ เมื่อมันขึ้นหน้าตาแบบนี้ มันจะมีตัวแรมให้ดูอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม
เขาก็จะสูงเดียว
นี่เห็นเห็นเห็นไหมเอ่ยหรือว่าไม่เห็นเนี่ย
กินยาอะไร
อ่าอันนี้ต้องกามันออกเลยนะครับ มันเป็นนี่ครับ ตรงนี้นี่ Installed Memory RAM นะครับ มี สองจุดศูนย์ศูนย์ กิกะไบต์ จะใช้ได้แค่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด กิกะไบต์ ไม่รู้มันเป็นอะไรสงสัยมันเอาแรมที่เหลือไปทำอย่างอื่นที่อยู่เกี่ยวกับ Windows นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังผมครับ ขอบคุณครับ